กับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม The Sandbox นะครับแล้วก็มาทำ quest วันที่ 8 กันนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ map Way to Xalya นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับน้องฟอร์ดนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดี <laughs> วันนี้น้องฟอร์ดก็จะพาเราทำ quest อีกเหมือนเดิมนะครับ โอเคเริ่มได้เลย
ครับ ทำเลยวันนี้ก็ไม่ยากมากครับมี3 quest สำหรับแบบนี้
โอเค
เดี๋ยวไปรับ quest ตรงผู้เฒ่าเหมือนเดิม
จัดไปครับ
ครับผม quest แรก
เรียบร้อยครับ
แล้วก็จะมีอีก quest หนึ่งตรงนั่นแหละครับที่หันไป
โอเคครับ
ตรงไป quest แบบนี้ก็จะมีเก็บลูกแก้วสีฟ้าแล้วก็ checkpoint ที่เป็นธง
นี่เหรอตรงนี้เหรอ
แล้วก็
คือให้ไป
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
ตรงขวามืออ่ะให้พิชิตหอคอย
อ๋อ โอเค
แค่นั้นเลยพิชิตหอคอยก็สบายสบาย
โอเค ฮึบ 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 พอเราถึงตรงนี้เราต้องไปฝั่งไหนอะมีทั้งสี่บันได หรือว่าทางไหนก็ได้
อันขวาสุดจะง่ายกว่า
อ้าว โดดลงตกมาแล้วอะไม่เป็นไร อ๋อ ขวาสุดก็คือโดดมาทางขวานี่นะ
ใช่
เออ โอเค <laughs> ดีนะ เดินหลงพอดี ไม่มีนี่ด้วยขอลงไปเก็บกันเลย
เม็ดฟ้าเหรอ
ใช่
ใช่
เอ้ย เรียบร้อย โอเค
ทีนี้ก็ทำ quest ของอาจารย์ quest เหลือ checkpoint ที่เก็บธง3อันนะใช่ไหม
อ๋อเหลือแค่นี้ใช่ไหมก็เสร็จแล้ว
ก็ อันนี้ม่องนะอ๋อไม่ม่อง
<laughs> ไม่มองเพราะว่าตกกันนี่ โอเค งั้นก็เดี๋ยวไล่เก็บสีเหลืองก็เสร็จแล้วใช่ปะ
ใช่แล้วครับผม
กับสีฟ้า โอเค
ใช่ quest แบบนี้มี3
โอเคเดี๋ยว
quest แค่นั้นเลย
ได้ครับ โอเค เดี๋ยวเราตัดไปตอนจบเลยละกัน โอเค ตอนนี้จุดสีเหลืองแล้วก็ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บจุดสีฟ้าให้ครบ โอเค ตอนนี้เหลืออันสุดท้ายแล้ว ว่าแต่อันสุดท้ายมันอยู่ไหนดีกว่า
อันสุดท้าย
อันนี้เก็บแล้วเอ้ย
เนี่ยซอกซ้ายเก็บไปยัง
นี่ไงซองซ้าย
อ่า
โอเค เจอแล้วสุดท้าย โอเคครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ Quest Way to Xalya นะครับ โอเคครับ ขอบคุณน้องฟอร์ดด้วยครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยครับ ที่เข้ามารับชมครับ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ